สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่สถานี บี ที เอส สยามพารากอนเนาะทุกคน ไปพี่น้องวันนี้บ่าวทองก็สิลงไปข้างล่างเนาะทุกคน อันนี้บ่าวทองอยู่ชั้นสาม ไปทุกคน ไปทุกเบิ้งพี่น้อง คนหลายแห้งดีทุกคน เบิ่งเอาทั้งสองฝั่งเลยได้ทุกคน อ๋อทุก นักท่องเที่ยว ยืนกันเป็นแถวเลยทุกคน อ่าตัวส่วนด้านล่างก็มีเวทีมวยสักอย่างสักอย่างนะทุกคนเลย อันนี้ชั้นบนเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็โดนเติบที่ว่าทองบ่ได้มา อ่ารีวิวบ่ได้มาอัปเดตเนาะพี่น้อง สองอาทิตย์กว่าบ่ได้ลงคลิปทุกคนเลยนี่ ส่วนด้านนี้นะก็จะเป็นอ่า ทางที่มาทาง เคหะเนาะทุกคน อ๋อทกเบิ่ง นักท่องเที่ยวหลายแห่งดีทุกคนเลย คน อ๋อโทมีคนขึ้นก็มีคนลงนะทุกคนคนเบิ่งเอา ความมาหลายสุลมุนกันเลยพี่น้อง ตอนที่คนลงนะคนลงก็สิชุลมุน แต่ว่า ก็ลงจากฝั่งนั้น ปุ๊บแล้วก็มาต่อแถวฝั่งนี้นะทุกคน มายืนต่อแถวอันนี้บ่แม่นเอาเขายืนเคารพธงชาตินะทุกคนอันนี้คือเป็น อ่าระเบียบวินัย ที่ยืนถ่า รถเนาะพี่น้องต่อคิวกัน ส่วนฝั่งนี้ก็จะไปแล้วทุกคนเลยไปแล้ว อ้าถูกพี่น้องเอ้ยคุณเบิ่งเอา อันนี้ว่าทองมายืนอยู่ตรงช่วงกลางพอดีนะทุกคนยืนอยู่ช่วงกลางพอดี ว้าอันนี้อยู่ตรงช่วงกลางนะทุกคน นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นทางลงนะ ทางลงแต่ว่าบ่าวทองก็สิลงไปชั้นสองนะทุกคนลงไปชั้นสอง อันนี้เป็นชั้นสาม เออทุกพี่น้องบ่าวทองบ่ได้มาอัปเดตโดนเติบ สองอาทิตย์กว่านะทุกคนเลย เบิ่งเอาทุกคนเลย ความมาหลายคนเต็มเลยคน ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองก็สิลงไป ชั้นล่างเนาะพี่น้องลงไปชั้นล่าง อันนี้เป็นชั้นสามเพราะว่าบ่าวทองมาตั้งแต่เคหะนะทุกคน อ๋อโทษเบิ่งเอาคนขึ้น บันไดเลื่อน คนขึ้นคนลงนะทุกคน เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคน เข้าไปชมเบิ่งชั้นสองนะทุกคนว่า นักท่องเที่ยวมันสิหลายขนาดใดนะทุกคน อ๋อโทษบ่าวทองมาก็ยัง คึกคักคึกคืนคือเก่าตื่นเต้นคือเก่านะทุกคนเพราะว่าต้นเติบเพราะว่าบ่าวทองบ่ได้มา นี่พี่น้องเบิ่งทางนี่พี่น้องเอ๋ย เออโทษ คนก็ยืนต่อแถวกันทุกคนเต็มเลย โอ้โห ชาวต่างชาตินะทุกคนเบิ่งเอา คนเบิ่งเอานี่พี่น้องก็ยืนต่อแถวกัน ยาวเลย พูด แน่นเลยทุกคนเด้ โอ้โห พูด เบิ่งพี่น้องเขายืนต่อแถวกันเป็นแถว เลยทุกคนเลย โอ้โห บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อทุกคนบ่แม่นว่าเขาสิย่างสลุยสลายแบบลัดคิวกันบ่แม่นเด้พี่น้องต้องยืนเป็นแถวแถวไผแถวมัน ที่เขายืนเป็นแถวเนี่ย เขารอให้คนที่เข้ามา ลงจากรถก่อนนะพี่น้องเขาจึงเข้าไปนะทุกคนนี่เขายืนเป็นแถวนี่ ช่วงกลางตัวนี้ก็จะเป็นทางคนอยู่บนรถออกนะทุกคน นี่ มันจะมีลูกศรเข้าลูกศรออกนะนี่ ป๊าโถพี่น้องเอ้ย คน ไอ้เลยพี่น้องโอ้โห เบิ่งเอาเบิ่งเอาทุกคนเลย คน ขึ้น ลงปุ๊บ ขึ้นปั๊บทุกคนฟังนี่พี่น้องฟังนี่ฟังนี่ ฟังนี่พี่น้องเอ้ย ป๊าโถทุกคนเลย เบิ่งฟังนี่ก็หลาย ไปพี่น้องเดี๋ยวบัดฮอกก็สิพาท่านผู้ชมลงไป ชั้นล่างเนาะทุกคน อันนี้ชั้นสองเด้อพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็สิมุ่งหน้าไปทางอ่า บางหว้าเนาะทุกคน ป๊าโถ ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนเลย อ้าว นี่เบิ่งฟังนี่ทุกคนเลย โอ้ย สุด เต็มเยียเลยทุกคนเลย ป๊าโถ ฟังนี่ก็พอฟังนี่เด้อทุกคนเขายืนต่อแถวกันเป็นแถวเลย คนเบิ่งเอา ยาวสุดสายตาความยาวเป็นร้อยเมตรทุกคน ป๊าโถ ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนลงไป ชั้นล่างเนาะพี่น้องนี่อันนี้คือทางขึ้นทางลงนะพี่น้อง ทางขึ้นทางลงบันไดเลื่อน นี่เพราะว่าบ่าวทองก็สิลงนี่นะทุกคน ลงบันไดเลื่อนอ้าวพี่น้องเอ้ย ครับ เบิ่งเอาทุกคนเลยคนขึ้นคนลงเต็มเลย มายามใดก็ตื่นเต้นยามนั้นนะทุกคนเบิ่งเอาฟังนั่นนะพี่น้อง ครับ คนเขายืนต่อแถวกันซื้อตั๋วนะทุกคน ไปพี่น้อง ไปพี่น้องโอ้ยเบิ่งมองนี่เพื่อนทุกคนเด้เบิ่งมองนี่นี่เขา ยืนต่อแถวซื้อตั๋วนะทุกคน นี่มองนี่เขากดในตู้เอานะ กดในตู้เอาทุกคน อ้าทุกคืนชุลมุนกันคือเก่านะทุกคนมายามใดก็ตื่นเต้นยามนั้น อ้าทุก นี่พี่น้องเบิ่งเอานี่คุณ เขายืนต่อแถวกัน อันนี้เขาออกจากห้างนะทุกคน ป๊าดโธ่ มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะทุกคนนี่เขายืนต่อแถวกัน เอ้ยผมมันยืนต่อแถวคุณน้องก็เดินออกจากห้างโอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนเลยคนเข้าคนออก โอ้โห คุณ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเต็มเลย สุดยอดอีหลีพี่น้องเลยพี่น้องเอ้ย ว้าโทนี่มาด้านนี้พี่น้องมาด้านนี้เดี๋ยวบ่ท่องก็สิพาท่านผู้ชม เบิ่งอยู่อ่า หน้าห้างสยามเนาะทุกคน นี่เบิ่งเอาทุกคนโอ้โหนี่อันนี้คือ หน้าห้างสยามพารากอนนะทุกคนเบิ่งเอา คุณ ด้านบนก็จะเป็นอ่า สถานีรถ บี ที เอส นะทุกคนเบิ่งเอา ส่วนด้านล่างก็จะเป็นอ่า ทางรถยนต์ คึกคักคึกคืนคือเก่านะทุกคนโอ้โห พี่น้องเอ๋ยมายามใดก็ตื่นเต้นยามนั้นนะทุกคนเพราะว่าโดเติบที่บ่าวทองบ่ได้มาอัปเดตบ่ได้มารีวิวนะทุกคน บ่ได้ลงคลิป สองอาทิตย์ กว่านะทุกคน ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนไปชมเบิ่ง อ่า นักท่องเที่ยว บนสกายวอล์กนะทุกคนว่ามันสิหนาแน่นขนาดไหนเนาะทุกคนเพราะว่าบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบ อื้อหือพี่น้องเอ้ย คุณ เบิ่งเอาชุลมุนกันเลย เออ ว้าวพี่น้อง โปรดเบิ่งเอาทุกคนเลย เออ บ่ฮู้ว่านักท่องเที่ยวเขาหลั่งไหลมาแต่ไสเนาะทุกคนเต็ม โพด อ๋อโทษสุดแน่นเลยทุกคนเด้ ยอดอีหลีมีแต่ชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวต่างประเทศทั้งนั้นนะทุกคน โอ้โห คน อ่า เบิ่งเอานะทุกคน อื้อหือ โอน โอ้คนเลย นี่เบิ่งรถฟังนี่พี่น้องเอ้ยรถฟังนี่ ความมันหลายคน หลายเลน สี่เลนนะทุกคน ติดยาวเหยียดเลยทุกคนวู้ยันพู้นแหละ คนเบิ่งเอา รถความมันหลาย ว้าสุนัขท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ยบ่ทองสะออนแห้งดีทุกคนเลย อื้อหือ จักกำลังไหลมาแต่ไสนะทุกคน อ้าโธ่ ยอดอีหลีเนาะทุกคน คนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่ ยังบ่สุดเนาะพี่น้อง อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย นี่ รถก็หลายหลายทุกคนเลย นี่พี่น้องเอ้ย ว่าบ่ต้องบ่ได้มาโดเติมมาอัปเดตมารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเบิ่ง คนอยู่บนสกายวอล์กนะทุกคนเต็มหน้าแน่น ยาวจนสุดหูสุดตาเนาะพี่น้องคนเต็มแห้งอีหลี ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นอ่า ทางสยามเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้นะบ่ท่องกะศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละถ้ามากับฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญเนาะบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจบ่ทองเลยเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อ๋อ